สวัสดีครับเรามาฝึกท่า Switch Cross กันนะครับ เรามาดูว่าท่าเป็นยังไงนะครับ ครับผมท่า Switch Cross ก็คือการ cross ต่อเนื่อง2ครั้งนะครับโดยสลับมือ ที่อยู่ด้านบนนะครับ เป็นมือคนละข้างนะครับจากการเริ่มต้นจากการเช่น เรา cross ด้วย ขวาทับซ้ายนะครับ พอเชือกข้ามไปแล้วก็ สลับมา cross อีกครั้งหนึ่งด้วยซ้ายทับขวานะครับ หรือทำสลับข้างก็ได้นะครับ เป็น <coughs> ซ้ายทับขวา แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น ขวาทับซ้ายนะครับ แล้วแต่เราถนัดนะครับ ทีนี้เรา เริ่มฝึกยังไงนะครับก็คือเริ่มต้นเนี่ยเราทำการฝึก cross ปกตินะครับ เป็น cross open นะครับ ก็คือ ฝึกให้ เราสามารถ cross ได้ทั้งสองข้าง ไม่ว่าข้างไหนที่อยู่ด้านบนก็ตามนะครับ ฝึกให้ มันมีความถนัดและใกล้เคียงกัน ระดับหนึ่งไว้ก่อนนะครับ เนี่ยครับจะช้าๆก็ได้นะครับ มันจะมีข้างที่ถนัดกว่าแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็พยายามฝึกสองข้าง ให้มันสามารถ ผ่านได้เหมือนกัน นะครับ โอเคทีนี้ พอเราเริ่ม จับจังหวะการคอสของมือทั้งสองข้างได้แล้วเนี่ย เราจะเอามันมาเชื่อมต่อกันนะครับ <coughs> เป็นการ cross ต่อเนื่องกันสองครั้งนะครับ วิธีการเริ่มต้นฝึกนะครับที่ แนะนำนะครับ ท่านี้จะมีความยากอยู่ตรง จังหวะที่เราจะต้อง คลายมือจากการ cross ครั้งแรก <coughs> เพื่อทำการ cross ครั้งที่สองนะครับ ให้เราทำ ช้าๆครับ อย่างเช่นแบบนี้นะครับ แล้วก็ลงมาแบบนี้สลับมือแล้วก็จับไว้อย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับ <coughs> ทำช้าๆครับ ยกให้สูงก็ได้ ก็คือ ยกเชือกให้สูงเพื่อให้เรามีเวลาที่เราจะ สลับมือนะครับ คอร์สแรกปุ๊บ เนี่ยถ้าเรายก เชือกสูงขึ้นไป เราก็จะมีเวลาสลับมือเยอะขึ้นครับ เป็นการแบบ ฝึกแบบเริ่มต้นใหม่ๆเพื่อจะได้ทำให้จังหวะในการ ครอสเนี่ย เราเข้าใจมันง่ายขึ้นเห็นไหมครับแบบนี้มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ อย่างนี้จะไม่ยากนะครับแบบนี้ ให้เราทำแบบนี้นะครับ สักพักหนึ่ง จนเราสามารถ <coughs> จับจังหวะได้ แล้วเราก็เริ่มทำการกระโดดข้ามนะครับ อันนี้เป็นหัว เอาไหมครับ ขวาทับซ้าย ซ้ายทับขวา แบบนี้นะครับ ทีหนึ่ง ช้าๆ นี้นะครับอันนี้ใช้ขาจับเอา กลับมากดข้ามไปเลย ขวาทับซ้าย จะมีติดบ้างนะครับถ้าเกิดเชือกเราสั้นนะครับ ขวาทับซ้าย ซ้ายทับขวาแบบนี้ครับผม <coughs> ถ้าติดบ่อยอ่ะเวลาเราคอสเนี่ย ปรับเชือกให้ยาวอีกนิดก็ได้นะครับ ช้าๆช้าๆครับสุดท้ายนะครับ ขวาทับซ้าย ซ้ายทับขวา ช้าๆครับ ขวาทับซ้ายยกสูงซ้ายทับขวา พอเราเริ่มคล่องแล้วก็ ทำให้มันเร็วขึ้นก็ได้นะครับ ประมาณนี้ครับผม โอเคครับลองฝึกดูครับ